โอเคครับผมก้าโอ้ยเสียง โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ MatzoonMatch เหมือนเดิมนะอยู่กับผมคนเดิมเปลี่ยนแปลงคือ Bedwar เขาทำล็อบบี้ใหม่ว่ะเย็ดเคโคตรสวยอ่ะ เราจะมาเล่น Bedwar เบื่อกันแล้วละสิ ผู้เล่น ไม่กูเรียบร้อย ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไปรอตัดเข้าเกมโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกมหนึ่งเราจะอัดทั้งหมดประมาณ3เกมนะครับ เราจะใช้อะไรลืมบอกคอนเทนต์ วันนี้ผมจะใช้ TNT เท่านั้นแล้วผมจะไม่ใช้บล็อกผมจะใช้แค่ TNT จำไปเท่านั้นถ้าผมใช้บล็อกผมก็ไม่รู้สิ คือเราจะไม่แตะบล็อกเลยนะ แต่มันได้นี่เอาได้โอเคโอเคโอเคไหมทุกคนโอเคไหมไม่โอเคต้องโอเคแล้วแหละจะวันนี้ กูจะจำไม่ถึงไหมกูไม่ยอมหนัก ต้องถึงอะระดับเนี้ยไอ้ไนท์กับบาละ เร็วๆสิทองมาโท มียามเงียบแบบ นี่มีคนตกมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้ว แล้วกูจะกัดเตียงยังไงอะ เอ้า เอ้า อะไรอะ ไม่นะ ขอร้องแหละ เอ้า ไม่ คอนเทนต์นี้มันยากจริงว่ะทุกคนตอนแรกที่ผมอัดผมคิดว่ามันน่าจะง่ายนะ มาตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกมที่2กลับมาอยู่อะไรวะเพิ่งมา ใครคิดคอนเทนต์นี้วะย้ายกูรู้นะ
ก็มึงไม่ใช่หรอไอควาย
ปุ้ง โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้หรือชอบช่องของผมนะไม่มีใครชอบหรอกไอ้เหี้ย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ไลค์เกมอะไรอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้จะอ่านทุกคนมั้งไม่รู้ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย